ปู่ฉากนี้พบกับนางเอกเนตาสลีน้องปอย รับบทเป็นที่ราวันเปลี่ยนกับนางเอกน้องนุ่นครับท่านผู้ชมที่เคารพ ส่วนทางด้านอุบากอง หลังจากได้รับคำสั่ง
สถานที่นี้ใช่ไหมลูก
มาเลยครับ
ที่เป็นอุทยานหลวงของม่านมันนาเร
เพคะ
แต่ทำไมยังไม่มีใคร มาต้อนรับเราสักทีล่ะลูก
เราต้องขอโทษด้วย บุคคลทั้งสองอยู่ตรงหน้าเรา ใช่พ่อปู่มินทากับองค์หญิงที่ราวันใช่หรือไม่
พ่อหนุ่มรูปงาม ท่านมองเราไม่ผิดหรอก ข้าเองให้นามพระปู่มินทาพร้อมด้วยหลานสาวที่ราวัน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าสินะ คงจะเป็นทหารของมังสุมา
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นที่ราวันลานปู่
เพคะ
เร่งเดินทางขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน จะได้กลับบ้านกลับเมืองเราลูกไป
ค่ะพ่อปู่
ช้าก่อน พระองค์ท่านเข้าใจผิด ที่กระหม่อมมาที่นี่กระหม่อมไม่ได้มารับแต่จะมาส่งทั้งสองพระองค์ไปลงนรก
พ่อปู่ นี่มันเรื่องอะไร ปู่จ๋า ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
นี่คือคำสั่ง เราจำเป็นต้องทำ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เมื่อสอดสดับ รับรู้ เหมือน โดนขู่ บังคับ
ปู่จ๋า
อีชาติไพร ใจหยาบ มันขาดทั้งศักภาษา ถ้าปูผิด สักหน่อย ปูจะไม่น้อย ใจเลย
ปู่
โอ้ ที่รา หลานเอ๋ย ปูสุดจะเอ่ยปากอ้า เฮ้ยกูก็ชายชาติเสือ
นี่มันอะไรเนี่ย
ที่นับว่าเหนือมนุษย์ ถึงหัวจะล่วงถึงดวงจะหลุด แม่ยมมาทูตกูทา ปู่ยอมเสียเลือดให้มามันเลีย
มินทา
ดีกว่า มาเสีย น้ำตา
ปู่จ๋า
ปากเก่งนะมึง
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเพคะ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เจ้าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก
เจ้าที่รา น้ำตาหล่น เสมือนกับโดนยาพิษ ที่กำลังออกฤทธิ์เมื่อถูกอมปริศนา เขาตัดเรา ไม่เหลือ ตัดทั้งเยื่อ ทั้งใย น้ำตาร่วงพลอย น้อยใจ เราผิดอะไร ปู่จ๋า เราหมดทางจะเทียง หมดทางเลี่ยงความตายโทปู่เราผิด ตรงไหน เขา จึงได้ สั่งข้า ขอ กอดคอ ตายคู่ ตายพร้อมพ่อปู่ มีเธอ
สั่งลาให้เรียบร้อย มึงต้องตายกันทั้งหมดนี่นะ
พ่อปู่ อย่าทำพ่อตายนะจ๊ะ ปู่จ๋า
นี่เป็นคำสั่งประกาศสิทธิ์ของเหนือชีวิตสั่งไว้ อุบากอง ก็ต้องให้ถึงอย่างไร ต้องฆ่า เราควร ยึดถือคำสั่ง
อย่านะ
ขององค์มังสุมา
ไม่
ไปตายซะ
อุบากอง หยุด อุบากอง หยุดการกระทำของท่านเดี๋ยวนี้และถอยออกมา หยุด
ปู่จ๋า
ถ้าท่านไม่หยุด เรามังช่อ จะเป็นคนหยุดท่านเอง ลงไป
มึงกล้าดียังไงวะ มึงก็น่าจะรู้
กระหม่อมขออภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ว่านี่คือคำสั่งของเหนือหัวมังสุมา ไอ้อีตนใดก็แล้วแต่ที่ขัดคำสั่ง โทษฐานคือความตาย <laughs> แล้วมึงไม่กลัวตายได้ยังไงวะ
นี่เป็นคำสั่ง ของพระองค์ท่านมังสุมา ให้เราสุระมังช่อ มาหยุดการประหาร
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อพระองค์ท่านตัดใช้กูมา และพระองค์ท่าน จะมาเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ยังไงวะ
ถ้าคำพูดเราไม่มีน้ำหนักพอ ท่านไม่เชื่อ ก็ย้อนกลับไปถามพระองค์ท่านดู แต่ถ้าเป็นความจริง อุบากอง เดี๋ยวเราสองคนเนี่ย ได้เห็นดีกันแน่
ได้เลย กูถามแน่ แต่ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงอย่างที่มึงพูด กูจะย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้ง ศพแรกที่กูจะฆ่า นั่นคือไอ้เท่ามินทา
อุบากง
ศพที่สองคือหญิงที่ลาวัน แล้วหลังจากนั้น มึงกับกู ได้ปะดาบกันแน่
กับผู้หญิงเก่งเหลือเกินนะมึงเนี่ย ขอเดชะ กระหม่อมมังช่อสมควรตาย ที่ไปให้อุบากองว่ามีเกียรติเป็นศักดิ์ศรีพระองค์แบบนี้
สุรมังช่อ
ตัดหัวให้ช่อเลยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจเจ้ามาก
กระหม่อมขออภัยด้วย
ถ้าการครั้งนี้ข้าไม่ได้เจ้าช่วย
พ่อปู่
ชีวิตของข้าคงจะหาไม่ไปแล้ว
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
แต่ข้าขอถามอะไรอย่างหนึ่งเถอะ คนแผ่นดินนี้เขาเป็นอะไร พอนึกรัก ก็ให้คนไปฉุดกระชากรากดึง แบบไร้ศักดิ์ศรีไร้เกียรติยศ แต่พอนึกเกลียดนึกโกรธ ก็ให้คนมาเข็นมาฆ่า เห็นชีวิตเรา และร้านเราที่เราวัด เป็นผักเป็นปลาหรืออย่างไร
อย่าเพิ่งคิดเช่นนี้เลยพระเจ้าค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง นิสัยใจคอของพระองค์ท่านมังสุมา อันแท้จริงแล้วพระองค์ท่านไม่ได้มีนิสัยแบบนี้ แต่ว่าที่พระองค์โกรธ ก็เพราะว่าสารฉบับที่สองที่พระองค์ตอบกลับมา มันหมิ่นเกียรติ หมิ่นศักดิ์ศรีของมังสุมาเป็นยิ่งนัก แต่กระหม่อมก็ไม่รับรู้ ว่าสารฉบับนั้นจะเป็นสารจริงหรือสารปลอม แล้วใครเป็นผู้ตอบกลับมากันแน่ แต่เรื่องสารจบไปก่อนเถิดพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านมังสุมา ก่อนแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้าในวันพรุ่งนี้ ถ้ายังประทั้งสองพระองค์อยู่ในม่านมันเดเล องค์มังสุมาพบที่ไหน ทั้งสองพระองค์ไม่ปลอดภัยแน่ กระหม่อมไม่ได้ขับไล่เพื่อความปลอดภัยเล่งกับสารวินเถิดพระเจ้าค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก เมื่อเขาไม่ต้อนรับเรา และเราจะทนอยู่ทำไม สารวินนครบ้านเรายังมี ไปลูก กลับบ้านเมืองเราไป
ช้าก่อนไหมคะ ปู่จ๋า หม่อมฉันให้ราวันกลับแน่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะกลับสารวินนคร หม่อมฉันให้ราวัน อยากจะขอคุยกับมังช่อ เพื่อเป็นการส่วนตัวได้ไหมเพคะ
ที่ราวัน มันไม่มีอะไรที่เราจะคุยแล้วลูก มันอันตราย ไปเถอะลูกกลับพ่อปู่นะลูกนะ
ไม่เบคะพ่อปู่ หม่อมฉันขอร้องนะเบคะ พ่อปู่กลับไปพักก่อน และหม่อมฉันที่ราวัน หม่อมฉันจะรีบตามไปนะเบคะ
ดูแลตัวเองให้ดีนะลูกนะ
เชิญเสด็จเข้าพักผ่อนเถิดพระเจ้าค่ะ แต่ว่า
ดูแลพ่อปู่ด้วยนะ
กระหม่อมคิดว่าอย่ามัวช้าอยู่เลย ฟ้าหญิงที่ลาวันพระเจ้าค่ะ เวลาของพวกเราเหลือน้อยลงเข้ามาทุกทีแล้ว อย่าทรงอยู่ต่อไปเลยพระเจ้าค่ะ กลับสารวีเถิดพระเจ้าค่ะ
มังชอบ
เชื่อกระหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
หญิงอยากจะรู้นะ ผู้หญิงที่ราวันคนนี้ ไปสร้างความเดือดร้อนอะไร ให้มังสุมาต้องเจ็บช้ำน้ำใจ
คือว่า
เขาถึงได้ทำกับหญิงแบบนี้
องค์หญิงพระเจ้าค่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาอธิบาย แต่เป็นเวลาที่ทั้งสองพระองค์ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสองพระองค์นะพระเจ้าค่ะกลับสารวีเถิดพระเจ้าค่ะ
หญิงกลับแน่ แต่ก่อนที่หญิงจะกลับสารวินคร หญิงอยากจะขอเจอหน้ามังสุมาสักครั้ง
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ เจอหน้าองค์มังสุมาตอนนี้ไม่ได้ พระองค์มังสุมาจะเปรียบได้ ก็เปรียบเสมือนไฟบรรลัยกันไม่สมควรเข้าใกล้พระเจ้าค่ะ
มังสุมาเปรียบเหมือนไฟบรรลัยกัน
กลับสารวีเถิด
แต่หญิงขอให้ท่านรู้เอาไว้ ว่าหญิงก็เปรียบเสมือนไฟปรโลก หญิงก็อยากจะรู้นะ
ทรงได้โปรด
ว่าทั้งสองสิ่งนี้มันมาเจอกันอะไร มันจะเกิดขึ้น
ทรงได้โปรดอย่าไปพระเจ้าค่ะ ฟ้าหญิงอันตรายมากพระเจ้าค่ะกลับมาก่อน
ทิราวันไม่ฟังเหตุผลจากมังช่อ
ทรงได้โปรด